สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามเนาะสำหรับบางคนที่ถามว่า เอ่อมะพร้าวคนที่ทำไมถึงจะต้องปลูกกบโคนนะคะ บางคนไม่ปลูกกบโคนบอกว่าให้โคนมันลอยนะคะ วันนี้เราเจาะจงตั้งใจพาไปดูเลย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณปลูกแล้ว คุณไม่กบโคนใช่ไหมคะ พอมะพร้าวอายุเยอะขึ้นเนี่ยอ่ะต้นเนี้ยน่าจะสักประมาณสิบกว่าปีเนาะดูนะคะ อันเนี้ยเป็นมะพร้าวที่ไม่ได้กบโคน ต้นเนี้ยขึ้นเอง เหมือนในแปลงมะพร้าวเพาะเอาไว้แล้วเสร็จแล้ว ต้นมันใหญ่ต้นมันสวยอะไรเงี้ย เขาก็เลยให้มันขึ้น พอมันขึ้นมาเห็นไหมคะ พอมันขึ้นมา ลักษณะมันเนี่ยไม่ได้รับการกบโคน พอไม่ได้กบโคนใช่ไหมคะ โคนมันจะลอยเห็นไหมโคนมันจะลอย มะพร้าวที่มีอายุแบบอย่างเงี้ยเนาะถามว่าต้นนี้ดกไหมก็ไม่ได้ดกหรอกนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสวน มันอยู่คันล้อมนะคะมะพร้าวคันล้อมมักจะไม่ค่อยดก ด้วยอะไรหลาย ๆ สิ่งเนาะทีนี้ จะบอกให้ว่าถ้าอายุมันเยอะขึ้น สมมติสักยี่สิบปีมันโตขึ้นนะคะ มะพร้าวต้นนี้มันจะถอนตัวเองก็คือมันจะล้มลงมานะคะ เนี่ยคือข้อเสียของถ้าคุณปลูกมะพร้าวแล้วคุณไม่กบโคนนะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วมะพร้าวมันเป็นรากฝอยตรงนี้มันขาดไปหมดแล้วเห็นไหมมันก็จะเหลืออยู่บางส่วนแค่นั้นเอง ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในดิน แล้วมันต้นมันหนักมาก เห็นไหมคะ ต้นมันหนักต้นมันใหญ่มาก มันจะอยู่ได้ยังไง มันจะอยู่ไม่ได้ วันหนึ่งมันก็จะต้องถอนโคนมันเองก็คือมันล้มลงมา อันนี้ค่ะ ลักษณะที่คุณปลูกแล้วโคนลอยไม่กบโคนนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณปลูกแล้วกบโคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ยังยังยังเด็กอยู่นะ แต่เดี๋ยวมันจะไม่ลอย โคนมันจะไม่ลอยเห็นไหมคะ การปลูกเนี่ยโคนมันจะไม่ลอย โคนมันจะจมอยู่ในดินแบบนี้เนี่ย ถึงแม้อันนี้ดูอันนี้ถึงแม้จะปลูกริมข้างร่อง แต่โคนมันจมอ่ะ มันไงมันก็จะไม่ถอนตัวเอง แต่ถ้าอย่างต้นเนี้ยที่เราให้ดู เนี่ยอะต้นเนี้ยนะคะ เนี่ยเขาเรียกโคนมันลอยเห็นไหมคะ โคนมันลอยแบบเนี้ย มันจะมีอายุไม่ยืน เพราะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะต้องถอนตัวมันเอง ถ้าเกิด เราเคยเจอเนาะเหมือนน้ำท่วมอย่างเงี้ย มันถอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะฝากบอกว่า เวลาเอาไปปลูกให้กบนะคะ กบให้เหนือโคนมะพร้าวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกให้นะ กบให้เหนือโคนมะพร้าวนะคะ สักหนึ่งนิ้ว หรือนิ้วครึ่งก็ได้อ่ะสมมุติว่าคุณเอาอันนี้ไปปลูกต้นเนี้ยนะ ต้นนี้นะ คุณต้องกบให้มาถึงตรงประมาณเนี้ย คุณต้องกบให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเว้นเอาไว้ ไม่รู้จะเว้นไว้เพื่อ ให้ให้กบมาถึงตรงนี้ ให้กบมาถึงตรงนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยอ่ะสมมติปลูกต้นนี้ก็กบมาประมาณนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งนะคะ เนี่ย ให้กบไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปกลัว เพราะเดี๋ยวอ่ะมะพร้าวเขาดันของเขาขึ้นมาเอง เนาะ อันนี้นี่ในสวนเรานะคะ นี่เห็นไหม อ่า อันนี้เป็นในแปลง หญ้ารกมากๆเลย ก็คือแปลงนี้เป็นแปลงที่ค่อนข้างร่มนะคะ ถ้าเกิดร่มเนี่ย ใบมันก็จะเขียว แต่ถ้าเกิดบางอัน บางแปลงเนี่ยไม่ร่มนะคะ มันก็จะเป็นแบบออกสีเหลืองๆแดงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกๆคนดูเนาะ เราไม่หมกเม็ดนะ แล้วเราก็จะพูด พูดตามความจริงเนาะว่าถามว่าในหนึ่งแปลงเนี่ยมีมะพร้าวกายไหม มีแน่นอน เราจะไม่บอกว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดู เห็นไหมคะ นี่ ต้นนี้จ้ะ คือมะพร้าวกาย เห็นไหม เห็นไหม นี่ ลำต้นจะสีส้ม เห็นไหมคะ ก้านใบจะสีส้ม ไม่เหมือนกับใบอื่น เห็นไหมคะ เนี่ย เขาจะเป็นกาย ขนาด เนี่ย ขนาดลูกนะ มันอาจจะอยู่ในทลายเดียวก็ได้ แต่บางทีแมลงมาตอม ผึ้งมาตอม เอ่อ ผีเสื้อมาตอม อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ในหนึ่งทลายเนี่ย อาจจะมีการกายเกิดขึ้นได้นะคะ หนึ่งถึงสองลูก อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราจะคัดสายพันธุ์ยังไง ให้กายไปสื่อไปถึงมือคุณน่ะ น้อยที่สุดนะคะ เท่าที่จะน้อยได้นะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม กายเราก็ต้องตัดทิ้งเนี่ย เพิ่งให้คนมาตัดทิ้ง บางทีมันก็ขึ้นเอง บางทีมันก็เราก็ปลูก แล้วเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันกาย เพราะเห็นลักษณะต้นมันดีมันสวยเราก็ปลูกนะคะ แต่ก็ต้องฉีดยาเห็นไหมคะเนี่ย แมลงก็จะมากินใบ เนี่ย เห็นไหมคะ ตอนนี้นะมีทั้งไร มีทั้งแมลง มีทั้งหนอน ผีเสื้อ เต่าแดง เต่าดำอะไรมาหมดนะคะ โอเค วันนี้ก็คือให้ดูเกี่ยวเรื่องโคนมะพร้าวนะคะ โอเค ก็วันนี้ลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ